LannaAPIN Channel สวัสดีค่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะ ค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาเที่ยวงานวัดนะ ชื่อวัดว่าวัดกาลยานะคะทุกคนไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้ซื้ออะไรบ้างเราก็จะมีอะไรกลับบ้านไปบ้าง ไปดูกันเลย ทุกคนนี่หนังกลางแปลงมีใครรู้บ้างบ้างพิมพ์คอมเมนต์มาบอกหน่อยเร็ว งั้นเดี๋ยวเราไปเดินงานวัดกันก่อนนะคะทุกคน
มันคือทบตี เมืองเขาหนึ่ง สิบหกตี ขาดคุณ มือเดียวไปก่อน
อันนี้ก็คือลูกเป่าลมนะคะทุกคนแต่วันนี้เราไม่เล่น
เชิญได้เลยนะครับ ท่านที่สองนะครับ คุณได้เลย ได้ได้ ได้ได้ บอกนะครับ
ลงนั่งลงนะให้กินก่อนนะคะพ่อมีสีส้มนะคะลูก
ถึง วิชาการ
มีหลายร้านมาก
คนที่เข้าอุโมงค์นี่นะคะใครสีส้มหมดเวลาแล้วนะคะ
ครับ เรียนเชิญเลยนะฮะ
น่ารักอ่ะ น่ารักสุดๆน่ารักสุดๆเนี่ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวคุณขออย่างได้ไหมเมื่อกี้
ทุกคนเรายิงนะ ได้ผลงานประมาณนี้ในถุงเลย
เบิร์ด
ทุกคนตอนนี้เราก็
แล้วพอไม่ได้เลยลูก
ได้เท่าไหร่ครับ
จะปานะคะ
แปดสอง
ไปดูกันว่าจะปาได้หรือเปล่า
นานา สองดอกสองดอก ไปไหนแล้วเอา ตรงนี้เลยลูกอีก
ออกฟังตบสัญญาแล้วออก
ไอ้ปอนั้นเลย
นายพ่อป่าเนี่ย หนูป่าไปเลย อ่ะ เอา สามดอกได้
ดูเอง
ดูเกษตรเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เองได้อะไรอ่ะ
ไม่ได้ เอาไปยืนใกล้ๆ
เรามาพบกับการไล่ลำบรรเลงเพลงนะครับหลวงปู่นะครับเหลิมรงของพระตัว
ข้างในเลยวัด เฮ้ย
แกเสือนะครับศิษย์หลวงปู่อาจวัดบางแกล่อนะครับ
มันหนักกระเป๋าไหมมันหนักกระเป๋าไหม กระเป๋าอ่ะ วางไว้
สนับสนุนโดยนะครับเฮียสุขสวนยี่สิบนะครับ
ทุกคนอันนี้ก็คือวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะทุกคน
สิ่งที่ได้ยินอยู่นะตอนนี้ก็แก้ไปเสียงการโหมโรงของพวกเราทีมงานนักเที่ยวหลวงปู่ขาววัดตอนนี้
สวยมากๆเลยค่ะทุกคน
อ่าตำรับอาหารโปรตุเกสจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีใครเป็นต้นตำรับนะคะ ต้องบอกว่าในชุมชนกุฎีจีนทำเป็นทุกบ้าน แต่บ้านสกุลทองเนี่ยเราเป็นบ้านแรกที่นำมาต่อยอดทำการค้า
ละอองลางวันดูไป พระควายละบายโบยวันละอองลางวันดู ไป วันที่ยาดองมา
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะ
มาสุดเลย แล้วก็ฉัน สาวเที่ยวตา